สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์วิชาเคมีชั้นม .ห้า เรื่องการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ จุดประสงค์การเรียนรู้ หลังจากจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถบอกความหมายและอธิบายการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ได้ รวมทั้งนักเรียนสามารถคำนวณหาความเข้มข้นของไอออน ในสารละลายกรดแก่และเบสแก่หรือปริมาณที่เกี่ยวข้องได้ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเกี่ยวกับการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ ให้นักเรียนเขียนสมการการแตกตัวในน้ำของสารต่างๆ ดังนี้ ไฮโดรคลอริกละลายน้ำแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออน กรดแอซิติกละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนและแอซิเตตไอออน แอมโมเนียละลายน้ำแล้วได้แอมโมเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน โซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน จากสมการทั้งสี่นี้จะพบว่ากรดไฮโดรคลอริกและโซเดียมไฮดรอกไซด์เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว นั่นหมายความว่าสารละลายทั้งสองชนิดนี้เกิดการแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงเกิดเป็นไอออนได้หมด ส่วนกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หมายความว่าสารละลายทั้งสองตัวนี้จะแตกตัวเป็นไอออนได้เพียงบางส่วน จากข้อมูลการแตกตัวเป็นไอออนของสารในน้ำ ถ้าเรานำข้อมูลตัวนี้มาพิจารณาการนำไฟฟ้าของสารละลายแต่ละชนิด เราจะพบว่าสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากันจะนำไฟฟ้าได้ไม่เท่ากัน ซึ่งสังเกตได้จากความสว่างของหลอดไฟ ซึ่งเราจะพบว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกและสารละลายกรดแอซิติกนำไฟฟ้าได้แตกต่างกัน เนื่องจากความสว่างของหลอดไฟแตกต่างกัน เป็นเพราะว่ากรดไฮโดรคลอริกมีความสว่างของหลอดไฟมากกว่ากรดแอซิติก แสดงว่ากรดไฮโดรคลอริกแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่าสารละลายกรดแอซิติกนั่นเอง ส่วนสารละลายเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์และแอมโมเนียที่มีความเข้มข้นเท่ากัน พบว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มีความสว่างของหลอดไฟมากกว่าสารละลายแอมโมเนีย นั่นหมายความว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่าแอมโมเนียนั่นเองนอกจากความสามารถในการนำไฟฟ้าจะนำมาใช้ในการพิจารณาการแตกตัวเป็นไอออนของสารแล้ว เรายังพบว่า ค่า พี เอช ของสารก็สามารถที่จะพิจารณาการแตกตัวเป็นไอออนของสารได้นั่นเอง โดยสารละลายกรด สารที่แตกตัวเป็นไอออนได้มากจะมี พี เอช น้อยกว่า เจ็ด ส่วนสารละลายเบส สารที่แตกตัวเป็นไอออนได้มากจะมี พี เอช มากกว่า เจ็ด เพราะฉะนั้นแล้วไฮโดรคลอริกและ กรดแอซิติก สองตัวนี้ไฮโดรคลอริกแตกตัวเป็นไอออนได้มากกว่ากรดแอซิติก แสดงว่าไฮโดรคลอริกก็จะมีค่า pH ต่ำกว่ากรดแอซิติกนั่นเอง ส่วนสารละลายเบสแอมโมเนียและโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่าแอมโมเนีย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์จึงมีค่า pH สูงกว่าแอมโมเนีย จากความรู้เกี่ยวกับความสามารถในการแตกตัวเป็นไอออนในน้ำของสาร สามารถระบุค่า pH ของสารได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนเรียงลำดับสารละลายในรูปที่มีค่า pH จากน้อยไปหามาก ในที่นี้ไฮโดรคลอริกมีค่า pH ต่ำที่สุด ถัดไปคือกรดแอซิติก ถัดไปคือแอมโมเนีย และค่า pH มากที่สุดนั่นคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ การแตกตัวของกรดแก่ กรดแก่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มาก จนถือได้ว่าเกิดปฏิกิริยาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ตัวอย่างเช่น กรด เอช เอ็กซ์ เป็นกรดแก่สามารถแตกตัวเป็นสามารถแตกตัวในน้ำได้ดังรูป ในรูปนี้เราจะพบว่าในบีกเกอร์แรกสารตั้งต้นจะมีสาร เอช เอ็กซ์ อยู่เป็นจำนวนมาก และเมื่อเกิดการละลายน้ำมันจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและไอออนลบของอโลหะในที่นี้เป็น X ไอออนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงสามารถเขียนสมการได้ว่า เอช เอ็กซ์ เกิดเกิดการละลายน้ำแล้วแตกตัวให้เป็นไฮโดรเจนไอออนและ X ไอออน หรือในบางครั้งอาจจะเขียนสมการได้อีกอย่างหนึ่งว่า เอช เอ็กซ์ ทำปฏิกิริยากับน้ำได้ไฮโดรเนียมไอออนและ X ไอออนนั่นเอง กรดแก่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มาก จนถือได้ว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น เอช เอ็กซ์ เป็นกรดแก่ เมื่อนำมาละลายน้ำจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและ X ไอออน จากสมการนี้เราจะพบว่าสัมประสิทธิ์จำนวนโมลหน้าความเข้มข้นหน้ากรดแก่กับไอออนที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากัน นำข้อมูลนี้มาเขียนเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของสารกับความเข้มข้นของสารจากการแตกตัวเป็นไอออนของกรด เอช เอ็กซ์ จะได้ว่า เอช เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นมีความเข้มข้นเท่าใดไฮโดรเจนไอออนและ X ไอออนที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็จะมีความเข้มข้นเท่ากับความเข้มข้นของสารตั้งต้นนั่นเอง ตัวอย่างปฏิกิริยาการแตกตัวของกรดแก่ การแตกตัวของกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ในน้ำ สามารถเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาได้ว่า สารละลายกรดไฮโดรคลอริกแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออน ณ สภาวะเริ่มต้นมีสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์แต่ไม่มีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออน เมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ณ สภาวะสุดท้ายไฮโดรคลอริกจะหมดไปไม่มีความเข้มข้น แต่จะมีไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออนเข้มข้นอย่างละ หนึ่ง โมลาร์ การแตกตัวของเบสแก่ เบสแก่หรือ บี โอ เอช สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มาก ถือได้ว่าเกิดปฏิกิริยาได้อย่างสมบูรณ์คล้ายๆกับการแตกตัวของกรดแก่ในน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วเบสแก่เมื่อละลายน้ำในสารละลายจะมี B ไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน โดยไม่มี บี โอ เอช หรือว่าสารละลายเบสเหลืออยู่นั่นเอง สมการเคมีสามารถเขียนในรูปทั่วไปได้ว่า บี โอ เอช หรือว่าสารละลายเบสแก่แตกตัวให้ B ไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน ตัวอย่างการแตกตัวเป็นไอออนของเบสแก่ ตัวอย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ โซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์สามารถเขียนสมการการแตกตัวได้เป็นสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน ณ สภาวะเริ่มต้นโซเดียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์แต่โซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนยังไม่มีความเข้มข้นเมื่อโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำและแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ณ สภาวะสุดท้ายโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะหมดไปไม่มีความเข้มข้นหลงเหลืออยู่ส่วนโซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนจะมีความเข้มข้นอยู่อย่างละ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ตัวอย่างถัดไปสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ สามารถเขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาการละลายน้ำของแบเรียมไฮดรอกไซด์ได้ว่าแบเรียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้แบเรียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนในที่นี้จะ มีไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้น สอง โมลหรือว่าสัมประสิทธิ์หน้าจำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนมีค่าเท่ากับ สอง ดังนั้นณสภาวะเริ่มต้นแบเรียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ส่วนแบเรียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนยังไม่มีความเข้มข้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วณสภาวะสุดท้าย แบเรียมไฮดรอกไซด์จะไม่มีความเข้มข้นหลงเหลืออยู่เลยแต่จะมีแบเรียมไอออนอยู่ หนึ่ง โมลาร์และมีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่เท่ากับจำนวนโมลของสารคูณกับความเข้มข้นณสภาวะเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็น สอง โมลาร์นั่นเอง ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นและการแตกตัวของสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภูมิแท่งเราจะต้องมาเขียนสมการแสดงการแตกตัวก่อนนะคะโดยแบเรียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้แบเรียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนจากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าแบเรียมไฮดรอกไซด์หนึ่งโมลนะคะแตกตัวให้แบเรียมไอออนหนึ่งโมลและเกิดเป็นโซเดียม เกิดเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนสองโมล เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเขียนความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นและการแตกตัวของสารละลายเราจะพบว่าแบเรียมไฮดรอกไซด์มีปริมาณค่าหนึ่งนะคะเมื่อเกิดการแตกตัวแล้วก็จะได้แบเรียมไอออนซึ่งมีค่าเท่ากับสารตั้งต้นก็คือแบเรียมไฮดรอกไซด์และเกิดไฮดรอกไซด์ไอออนมีความเข้มข้นเป็นสองเท่าของสารตั้งต้นก็คือเป็นสองเท่าของแบเรียมไฮดรอกไซด์นั่นเองตามรูปนะคะ กรดทวิภาคของธาตุไฮโดรเจนและกรดออกซีจัดเป็นสารละลายกรดแก่ตัวอย่างเช่น กรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรโบรมิก กรดไฮโดรไอโอดิก กรดไนตริก และกรดเปอร์คลอริก จัดเป็นสารละลายกรดแก่นะคะ ส่วนสารประกอบไฮดรอกไซด์ของโลหะหมู่หนึ่งและหมู่สองจัดเป็นสารละลายเบสแก่ยกเว้นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ตัวอย่างของเบสแก่เช่น ลิเธียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ และแบเรียมไฮดรอกไซด์ จากความรู้เกี่ยวกับการแตกตัวเป็นไอออนของกรดแก่และเบสแก่ในน้ำนะคะ เราจะพบว่าทั้งหมดนี้มันสามารถเกิดปฏิกิริยาได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาหรือว่าเมื่อเกิดการแตกตัวแล้ว เราสามารถที่จะนำไปคำนวณหาความเข้มข้นของสารต่างๆได้ ดังตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับการแตกตัวของกรดแก่ ถ้าต้องการสารละลายที่มีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนชนิดละ ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตร ต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์กี่โมล ละลายในน้ำจนได้สารละลายปริมาตร สอง ลิตร จาก โจทย์นะคะ เราจะต้องมาเขียนสมการแสดงการแตกตัวของไฮโดรเจนโบรไมด์และละลายน้ำแล้วได้ไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนนะคะ โดยในโจทย์เขากำหนดให้ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนมาอย่างละ ศูนย์จุดหก โมลาร์นะคะ ซึ่งไฮโดรโบรมิกไฮโดรเจนโบรไมด์นะคะละลายน้ำแล้วได้สารละลายไฮโดรโบรมิกจัดเป็นสารละลายกรดแก่ ดังนั้นความเข้มข้นเริ่มต้นของไฮโดรเจนโบรไมด์ที่ละลายน้ำแล้วกลายเป็นสารละลายกรดไฮโดรโบรมิกจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก โมลาร์ หลังจากนั้นแล้วไปคำนวณหาจำนวนโมลของไฮโดรเจนโบรไมด์นะคะ โดย สารละลายที่เกิดขึ้นนี้มันจะมีค่าเท่ากับ สอง ลิตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนำเอา สอง ลิตรของสารละลายไปคูณกับ ศูนย์จุดหก โมลของไฮโดรเจนโบรไมด์หารด้วย หนึ่ง ลิตรของสารละลายแล้ว ตัดหน่วยที่เหมือนกันออกไปนะคะ เอาตัวเลขมากระทำต่อกันได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดสอง โมล แสดงว่า ต้องใช้ไฮโดรเจนโบรไมด์ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง โมลนั่นเอง ตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับการแตกตัวของเบสแก่ สารละลายสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ปริมาตร ศูนย์จุดสี่ ลิตร มีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร ถ้าเติมน้ำลงไปจนได้สารละลายปริมาตร สอง ลิตร จงคำนวณหาจำนวนโมลและความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน จากโจทย์นี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในโจทย์มี สองคำถามใช่ไหมคะ ก็คือคำนวณหาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน และคำนวณหาความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออน เมื่อเติมน้ำลงไปในสารละลายปริมาตร สอง ลิตรนะคะ อันดับแรกในการทำการคำนวณเกี่ยวกับการแตกตัวของสารนี้นะคะ เราจะต้องเขียนสมการใช่ไหมคะ ในสมการนี้เราจะเห็นได้ว่าสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ แตกตัวแล้วจะได้สตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน สังเกตเห็นได้ว่าไฮดรอกไซด์ไอออนมีจำนวนโมลมากกว่าสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นอยู่หนึ่งเท่าใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าในโจทย์นี้นะคะเขาให้ไฮดรอกไซด์ไอออนเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์แล้วให้เราไปคำนวณหาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ซะก่อนนะคะในการคำนวณหาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นี้ให้เรานำเอาปริมาตรของสารละลายเริ่มต้นก็คือ ศูนย์จุดสี่ โมล ศูนย์จุดสี่ ลิตรเนี่ยนะคะคูณกับ จำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ จำนวนโมลของความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นก็คือ หนึ่ง โมลาร์หรือ หนึ่ง โมลของไฮดรอกไซด์ไอออนหารด้วย หนึ่ง ลิตรของสารละลายนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ในสมการที่ดุลนะคะก็จะไปเขียน factor เปลี่ยนหน่วยของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์กับไฮดรอกไซด์ไอออนโดยคูณด้วย หนึ่ง โมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์หารด้วย สอง โมลของไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะนำหน่วยที่เหมือนกันมาตัดกันและนำตัวเลขมากระทำต่อกันพบว่า ได้ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นั่นหมายความว่าในสารละลายสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสี่ ลิตรนะคะมีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ หนึ่ง โมลาร์นั้นจะมีสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ ศูนย์จุดสอง โมลใช่ไหมคะ และเมื่อได้ ความจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์แล้วเราก็สามารถไปคำนวณหาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนได้นะคะโดยเขียนสมการณสภาวะเริ่มต้นนะคะจะมีสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ ศูนย์จุดสอง โมลใช่ไหมคะแต่ว่าสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยจะไม่มีจำนวนโมลขึ้นมานะคะเมื่อเกิดปฏิกิริยาหรือว่าเมื่อเกิดการละลายน้ำปุ๊บนะคะเราจะพบว่าสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์เกิดการสลายตัวได้หมดไม่เหลือเลยนะคะจะได้สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์อยู่เท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ สอง เท่าของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นั่นก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ สอง โมลนั่นเองนะคะแสดงว่าในสารละลาย ศูนย์จุดสี่ ลิตรจะมีสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ ศูนย์จุดสอง โมลแตกตัวให้สตรอนเซียมไอออน ศูนย์จุดสอง โมลและเกิดไฮดรอกไซด์ไอออนอีก ศูนย์จุดสี่ โมลนั่นเองนะคะหลังจากนั้นแล้วเราไปคำนวณหาความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะเมื่อเติมน้ำจนมีปริมาตร สอง ลิตรจะพบว่าความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนเนี่ยสามารถหาได้จากจำนวนโมลของสตรอนเซียมไอออนตั้งหารด้วยปริมาตรของสารละลายนั่นก็คือ ศูนย์จุดสอง โมลของสตรอนเซียมไอออนหารด้วย สอง ลิตรของสารละลายนะคะจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลของสตรอนเซียมไอออนต่อลิตรของสารละลายนั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์นั่นเองนะคะ และคำนวณหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็อธิบายได้ในทำนองเดียวกันก็คือเอาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไอออนตั้งนะคะหารด้วยปริมาตรของสารละลายมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมล ต่อลิตรนะคะแสดงว่า ในสารละลายปริมาตร สอง ลิตรนะคะจะมีความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์และไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ ศูนย์จุดสอง โมลาร์นั่นเอง จากความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดนี้นะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่ากรดแก่และเบสแก่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มาก จนถือได้ว่าเกิดปฏิกิริยาได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ในสารละลายจึงมีเฉพาะไอออนที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ และเมื่อถ้าเราจะคำนวณหาความเข้มข้นของไอออนในสารละลายกรดแก่และเบสแก่ หรือคำนวณหาปริมาณสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจำนวนโมลของสารนะคะ หรือความเข้มข้นของสารต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณได้โดยอาศัยความเข้มข้นของสารละลายกรดแก่หรือเบสแก่ และความสัมพันธ์ตามสมการ การแตกตัวของกรดแก่หรือเบสแก่นั้นๆ นั่นเอง